สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกผมนะครับมานอก Channel ครับ นี่ครับ ไม่ค่อยได้ลงโดนแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อพี่น้อง วันนี้พานะครับมาเบิ่งสวน นะครับสวนผมนะครับ โคกหนองนาโมเดล นะครับ ติดกับบ้านเลยครับ นะครับ จะมีหนองนะครับมีคลอง นะครับ นี่ก็จะมีเป็นหนองนะครับ คลองครับคลองเสียไปครับ ครับ นี่ก็สิฝังท่อ ต่อครับตัวคลองตรงนี้ครับฝังท่อตรงนี้ไปตรงนี้ครับ ไมโครครับ ผมก็ไมโครใส่ไมโครขวดนี่ขุดนะครับ ตรงนั้นแล้วนะครับ ยังแต่มองนี้นะครับ นะครับ คลองตรงนี้นะครับ จะไหลออกกับมอง ป้าหญ้ามองนี้นะครับเป็น นี่ครับ มีคลอง คลองน้ำครับ ใช่หรอ ครับคลองน้ำ ไหลไม่ได้ปลาหมดนะครับ ไหลมันจะพูครับ เรื่อยๆๆไม่เรื่อย มันจะมาร่วมกันหมดนี้นะครับน้ำเพิ่งมันที่เอาปล่อยมันจาก แท่งตัวนี้ครับ สไลด์ตามท่อมาครับครับท่อ ไหลปุ๊บ มันมันจะไหลมา ลงคลอง ตรงนี้ครับ แล้วผู้ต่อสามทาง มองนี้นะครับไหลมามองนี้ลงคลองนี้ คลองที่ท่านสุดค้อนขุดแล้วนะครับ ลงปุ๊บ ครับ มองนี้มานี่นะครับ ที่นะครับ น้ำจะไหลตรงนี้ ไหลไปเก็บในท่อเก็บไปในบ่อน้ำครับ ไหลมาได้ผุนเก็บไว้ในบ่อน้ำเบิด แล้วน้ำดันขึ้น น้ำดันขึ้นนะครับน้ำดันขึ้นปุ๊บ ไหลครับ ไหลอ้อม จะไหลเออ มันมันจะดันขึ้นมาผมคิดว่านะครับ น้ำสูงไปประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณขันตัวนี้ผมเห็นไปนะครับ น้ำมันก็จะเต็มเต็มสั่นนะครับ นี่ครับ พักตรงนี้มันขุดให้มันทำกับตัวนี้ ครับตัวนี้ ตัวนี้จะเริ่มไปลายกว่าเราครับ มันจะขุดปุ๊บปุ๊บเพื่อให้มันทำงานกับคลองตัวเก่าเฮา ครับ จะไหลมาตรงนี้ห้องกันนะครับ ครับเดี๋ยว ตอน แรง ให้เบิกใหม่นะครับ นี่ครับเป็นผักสวนครัวครับอันนี้ก็บ้านครับ บ้านท่านแล้วครับ บ่อน้ำ สูบน้ำ สูบน้ำครับ นี่เป็นผักครับปลูกผักแบบ นี่ครับน้ำตอนนั้นครับแล้วนี่คลองสายไกลตัวนี้ตรงนี้นะครับน้ำไม่ค่อยมีนะครับ นี่คลองสายไกลครับ โคกหนองนานะครับ นี่ครับมันมีคลองสายไกล เห็นไหมครับพี่น้อง แอลนี่ไหลนะครับ เริ่มไหลที่ที่จริงพอเราเปิดมันตรงนี้ครับมันก็ไหลนะครับไหลรวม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 ปลาปลามีปลา โขกครับไหลมาปึ๊บปึ๊บไหลไหลลงกลางครับ ไหลลงล่างปึ๊บมันก็ไหลมานี่มึงนึงครับมันอันมาตรงมานี้ครับ ท่อตัวนี้คือส่งมาตรงนี้ครับ ส่งมาทางนี้นะครับส่งลงครับ ส่งไปในสวนผักนะครับ ส่งไปปึ๊บ ปัดหงเต็มครับมาสองน้ำมาสองทาง ก็ที่ว่าหงนี่ครับหงปุ๊บ น้ำที่มันเหลือ สิไหลกับคลองสิไปครับไหลเบิ่งครับ ลงหนองของเขาครับ เป็นหนองเขาครับก็วนเวียนครับคลองมันนี่ ลงมาหนองครับ ลงหนองปุ๊บ ก็อันมันนี่อันมันนี่ก็ล่มไปนี่ครับ ประมาณนี้กลไกมัน คือน้ำไม่เอานี่จะว่างเวียนหมกหมกเก่าครับ เดี๋ยว เข้ามาแล้วแล้วก็ให้พี่น้อง เบิ่งก่อนนะครับ ก็มาหาคลิปลง นะครับ เดี๋ยวอัปเดตไปเป็นตอนๆไปนะครับ ครับ นี่ครับเป็นคลอง มองนี้นะมันก็จะไหลจากน้องครับอ่านอ่านไปปื๊ดลอยพุ่นครับ มองมองนี้ครับ ไหลหมดเลยครับพุ่น มันจะไหลจากตรงนี้ครับไปพุ่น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  ลงมาน้ำหอง บางทีจะมีฝังทอ บางทีจะฝังทอ มีจะฝังทอ ไหลมานี่ครับมันเกิดไปไปน้ำคลองน้ำ เรือบางพุ่นอ้ออ้ออ้ออ่านขึ้นอ่านขึ้นอ่านขึ้นเต็มไหลไปครับ ครับที่นี่ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ไว้ลงคลิปโดนนะครับก็ ทิ้งจะปางได้พี่น้อง ก็บ่ค่อยลงครับ พี่น้องอาคิดว่าผมลืมแล้วนะครับ ผมมาลืมครับ ผมแค่ บ่ได้เฮ็ดจังซี่ บ่มีเวลานะครับก็ คุดทำไมครับ นี่ก็ขี้คร้านแน่ครับกับบ่ไทย ก็สามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วนะครับ ครับก็ท่านนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ นี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปก็ไทยเหมือนกับไทยอัปเดตลง ก็อาทิตย์ละเที่ยนะครับคลิปผมจะลงต่อไปนะครับ ครับจากวันนี้ก็สวัสดีครับ